นี่ครับ ไซส์ใหญ่ครับ เดี๋ยวผมสิลงไปข้างล่างหน่อยนึงครับ ไซส์ใหญ่มีหลายครับ ไซส์นี้ครับ นี่ครับ ไซส์ใหญ่ครับ นี่ครับ ประมาณโลได้ครับ ไซส์นี้ครับ จ้าครับ นี่ครับ ตัวใหญ่ครับ รุ่นนี้ครับ มาอีกแล้วครับ เกือบโลครับ 8 ขีดครับ เยี่ยมเยี่ยมครับ หมานๆ ครับ 2,500 ครับ 2,500 เรายังมีอีกสายหนึ่งนะครับ สายใหญ่ครับ เตรียมตะกร้าแล้วครับ เดี๋ยวจะเอาปลาไปล้างครับ อากาศอีสาน
สวัสดีครับ อยู่กับช่องอีสานบ้านนิคมอีกแล้วครับผม วันนี้ก็จะมาสูบสระนะครับ ในราคา 2,500 ครับผม 2,500 อันนี้ก็จะเป็นสระใหญ่นะครับผม ได้สองสระนะครับ ราคา 2,500 ครับผม ก็รอติดตามชมกันว่าจะมีผลงานเยอะหรือเปล่าครับผม ก็ตอนนี้ขอตัวเตรียมของครับผม สระใหญ่น่าจะเป็นวันหลังครับ วันนี้สูบเอาสระเล็กก่อนครับผม โอเคครับ เยี่ยมครับผม
มาลุ้นกันปลาไหลตัวใหญ่ไหมเนี่ย
เนี่ยน้องก็ใส่รูปลาไหลครับผม ใส่เบ็ดอยู่ กินแล้วครับผม กินคารูเลยครับ
มันอันตรายนะ คารู ช่างติ๊กโมเดล
นี่ช่างติ๊กโมเดลครับผม เตรียมเสร็จแล้วครับผม เป็นที่เรียบร้อย สระนี้ก็โอเคครับผม ราคา 2,500 ครับผม เหมาสองสระครับผม อันนี้สระเล็กครับผม สระใหญ่เอาไว้ก่อนครับผม น้ำค่อนข้างจะลึกมากครับผม เดี๋ยวก็รอติดตามชมกันว่าจะมีเยอะหรือเปล่าครับ
ช่างติ๊กโมเดลก็มานะ
ใช่ครับ วันนี้ช่างติ๊กโมเดลก็มาครับผม วันนี้ ทีมงานน้ำแข็งทอดเหมือนเดิม นี่ครับ ทีมงานน้ำแข็งทอดมาแล้วครับ ช่วยกันครับวันนี้
โอ้ อยู่กับยูทูบเบอร์ตัวนี้
นี่มาดึงปลาไหลกันติ๊กเร็วลูก
เออ เตียง เตียง เออ เตียง เตียงบ้าน ฮะ เตียงช่วยมือ
นะครับ ทีมงานน้ำแข็งทอดดึงปลาไหลครับผม นะ เอาขาดเลย โอ้โหครับ ขาดเลยครับผม โอ้ กินจนขาดครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวแห้งกันครับผมเดี๋ยว จะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูครับผม ก็แห้งแล้วครับผมเริ่มจะจับแล้ว แต่ดินถล่มครับผม สงสัยจะจับยากแล้วครับวันนี้ ครับ ทีมงานน้ำแข็งทอดครับผม นี่ครับมาช่วยกันอีกแล้วครับ ปลาดุกเยอะมากเลยครับปลาดุก แต่มันมีไซส์เล็กครับผมปลาดุกเยอะจริงครับผม ติดตามไปเลยนะครับผม ว่าไงเสียตุ้ยว่าไง
ปลาก็ค่อนข้างสิหลายนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ แต่ว่าสามันอยากสิ เนี่ยครับ ฟังมันสิถล่มนะครับ สาลูกนี้ครับลึก สูบยากนะครับ ปลากระเพาะมีครับใส่ไงครับเบิ้งครับ ของซองมันลุยแล้วครับ นี่ครับตัวใหญ่ครับโซ่นะครับนี่ครับ วันนี้กับผมครับน้องไส้เขาครับรับหน้าที่ ถ่ายถ้ำแท่นครับไอ้ไส้จับปลาครับ ปลามีใส่อยู่ครับ แต่ว่าสาลูกเหนีมันค่อนข้างจะเอาอย่างในจังน้อยครับ ติดตามไปเรื่อยครับสายนี้ครับ
มารวยปลาทองครับโอ้โห
อาจจะใกล้ๆแน่นะครับพี่น้อง ผมลงไปข้างล่างก็ได้นะครับสาค่อนข้างจะเลิกแห้งครับ นะครับดินฟังก็ถล่มน้ำครับ นะครับหมานๆครับไอ้ไส้ไงครับ นี่ครับไส้ไงครับ เดี๋ยวผมจะลงไป ข้างล่างหน่อยนึงครับ เสียงเครื่องก็อาจจะดังหน่อยนะครับจังหน่อย ติดตาม กันเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ตอนนี้ใส่ง่ายก็ขึ้นมาหลายโตแล้วครับ นี่ครับ เป็นตายานครับ สายนี้ครับ ฟังสลานะครับมันถล่มลงมาครับพี่น้องครับเป็นตายานนะครับ สายตรงนี้
มาจับตะโกนเนี่ย เดี๋ยวสิลง จับตะโกน
ปลาเขาก็เอาขึ้นไปเก็บแล้วครับตะกร้าหนึ่งครับ
จับตะโกน
นะครับตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับ
จับดึงๆแล้วจบ
ใส่ไงมีหลายครับสายนี้ครับนี่ครับตัวใหญ่ครับ
ตัวกิโลมาแล้วครับ
นี่ครับ ประมาณโลได้ครับ ใส่นี่ครับ
จับแข็งๆเดี๋ยวสิลง
ใส่ไงมีหลายครับสายนี้ครับติดตามกันต่อไปครับพ่อแม่พี่น้องครับ เพราะว่าของแท้ครับสายนี้ครับ
เล่นมาทางนี้
หันว่ามันบถล่มฟังบถล่มทับปลานะครับคือจะมีหลายกว่านี้นะครับ
จับดึงๆ
นี่ครับ ปลาในครับ อันนี้ก็เป็น กระต้าที่สองแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ กระต้าที่สองแล้วครับ นี่ครับปลาครับ ปลามีไส้ครับ
เนี่ยนะครับเอาไปเก็บมาไป คือตัวโล
นี่ครับใส่ไงครับ ขึ้นมาเรื่อยๆครับ สายน้อยๆครับแต่ปลาไหลแห้งครับสายนี้ครับ ติดตามไปเรื่อยครับพี่น้องครับ นี่ครับเจ้าของซองครับวันนี้ผมก็รับ หน้าที่ ถ่ายทำแท่นเล่าครับเล่าจับปลาครับวันนี้ครับ วันนี้ก็ทีมงานค่อนข้างสิหลายนะครับวันนี้ ซอยกันครับ หลังจากแล้วสายนี้ก็ ถ่ายติดตามสายไงครับ สองปัญหาครับสองสาครับ สายนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ มีป้าครับ ติดตามเรื่อยๆครับ มาครับบัดนี้ครับลงมาถ่ายไกลๆครับ ถ่ายเบิ้งครับไผสิได้ตัวใหญ่นะครับ นี่ครับเจ้าของซองครับตัวใหญ่ครับ เอาขึ้นไปแล้ว2กระตานะครับ ปลาหูสึกว่ามีแต่ปลา ใส่ไงเลยครับสายนี้ คิดอย่างเดียวครับนี่ครับฟังสามันถล่มครับ มันก็เลยค่อนข้างสิ ปลามันสิฝังนะครับฝังถิ่มน้ำมองนี่นะครับ เอาไว้ได้นะครับ เอาละครับเกือบจะได้อีกกระตาหนึ่งแล้วนะครับ เบิ้งครับพี่น้องครับปลาครับเบิ้งครับ ครับหมานครับผู้วิ่งเทิงครับ คุ้มเครื่องผู้นึงครับ เบิ้งครับสาครับความลึกครับ ทอ7 เมตรครับ
นี่ครับโอ้
มิดดามครับนี่ครับตัวใหญ่ครับรุ่นนี้ครับ ไม่แล้วครับ เกือบโลครับ8 ขีดครับเยี่ยมเยี่ยมครับหมานหมานครับ2,500ครับ2,500เรายังมีอีกสายหนึ่งนะครับ
2,500ปลาดุกไปจับ จับปลาคอ เฮ้ยไม่ได้ดอก
ของแท้ครับทีมงานนี้ครับ อย่างไรก็ กดติดตามครับกดแชร์กดไลค์ครับช่องอีสานบ้านนิคมนะครับ ติดตามเป็นกำลังใจให้กันเรื่อยๆนะครับ และผู้ใดที่กำลัง เดินทางกลับบ้านนะครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนครับ เดินทางปลอดภัยครับโดยสวัสดิภาพครับ ปีใหม่นี้นะครับ ขอให้ร่ำให้รวยทุกคนครับกดแชร์กดไลค์ให้น้ำนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับจวดๆครับพี่น้องครับ ปลาไงครับเต็มตะกร้าแล้วครับเดี๋ยวจะเอาปลาไปล้างไงครับ นี่ครับปลาครับ ตะกร้าที่3นะครับนี่ครับ เบิ้งได้แล้วครับพี่น้องครับสายน้อยครับ เป็นปลาดุกครับ
ผมตามเข็มครับ
นี่ครับ ปลาหมอค่อนข้างสิบ่ใหญ่นะครับประมาณนี้นะครับใส่2 นิ้วครับ
ลึกมือว่านี่
ไม่นี่ครับ เอื่อยครับเอื่อยบัดครับคัดปลาให้ครับ ทีมงานอีสานบ้านนิคมครับ
ดังใน YouTube ติดเฮ้ย
นี่นะครับ
จำตะกอนไลน์ใน YouTube
สามกระตาแล้วนะครับสาน้อยๆครับ เป็นสาที่เซียน แนมพานเบิดเลยนะครับบ่มีไผว่ามีป่านะครับ
ดวงพุ่งแตก
อันนี้ครับเบิ้งที่เทเบิ้งครับ
พี่ทำบ่
นี่นะครับน้องเดียวนะครับตัวนี้กลับมาจากกรุงเทพกับสายงานแล้วโหลดครับ นี่ครับเฮ้ครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ โตยังไงครับเอกเอกครับนี่ครับ มานี่ครับเดี๋ยว ผมจะไปทายยุสาตอนนะครับยังไงเบิ้งก่อนครับสามกระตาแล้วนะครับพี่น้องครับ มาหอดครับเอาตะกามาส่งเขาครับได้ใส่ไงพอดีครับ จับบัทันในเครื่องนะครับพี่น้องครับ ยังไม่ทันได้ครึ่งหนึ่งนะครับบัทันหดเครื่องครับ ได้ปลาไปสามตะกาแล้วนะครับ ดูติด ตอนนี้ตะกาที่ซีมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเก็บปลาก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เขามาวัง มองกลางของสาแล้วนะครับ ปลาก็ขึ้นมาเรื่อยๆครับ3 4 5กระตาแล้วนะครับประมาณนี้แหละครับ นี่ครับ ตอนนี้ กระตาที่5แล้วครับ เดี๋ยวจะขึ้นฟังใดนี่ เบิ้งครับปลาครับปลามันเข่าอยู่ครับเบิ้งครับ เจ้าของซองโอ้โหครับปลาดุกครับ ปลาดุกเป็น10 โตครับโอ้โหปลาดุกครับ เบิ้งเลยครับพี่น้องครับ
เอาไปเลยนี่
นี่ครับปลาดุกครับ ปลาดุกใส่บ่ใหญ่ครับ ปีนี้น่ะมันมาสาเนี่ยจังหน่อยครับ ปลาก็เลยบ่ค่อยใหญ่นะครับ ประมาณนี้นะครับ มาครับ กระตาที่หากำลังจะขึ้นมานะครับตอนนี้ผมก็จะเอาปลาไปส่งเขานะครับให้เขาคัดนะครับ นี่ครับ กระตานั่นก็ ที่เต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนผมขออนุญาตเก็บป่าก่อนนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็แล้วแล้วนะครับ กำลังเอาท่อสูบขึ้นนะครับ เดี๋ยวจังมาติดตามน้ำกันนะครับว่าสิได้ไรบันไดนะครับ สำหรับสานี่ครับ สาหน่อยๆครับ ปลาหลายครับ ขันบอมีดินถล่มลงนะครับคือสี หลายกว่านี้นะครับ
เมื่อไร ได้สกัดมัน มาลืมไม่ได้เล่าไง
นี่ครับ ทีมงานครับ ท่อสูบขึ้นแล้วนะครับตอนนี้
โอ้ยไตรสกัดยก
วันนี้ครับเดี๋ยวจังติดตามกันนะครับ ว่า ปลาได้ไหลบันไดนะครับ ถ่ายเบิ่งกัน มองคัดปลานะครับ ครับตอนนี้ก็ ย้ายรถครับกลับบ้านกันครับ สายไงเขาจังมาสูบมือใหม่นะครับ มีธุระครับ มืออื่นมือฮื้อจังมาสูบกันนะครับถ่ายเบิ่งสายไงครับติดตามกันตอนต่อไปเลยครับ ตอนนี้ก็ นี่ครับ เก็บของครับ ตอนนี้ก็มีลูกค้าครับมาซื้อปลาครับขอบคุณหลายๆนะครับ นี่ครับ ลูกค้ามาซื้อปลาหอดบ่อนะครับ นี่ครับ ปลาสดๆครับปลาสดๆนี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ้งปลาร่วมกันนะครับ ว่าที่ใดทางไหนนะครับ นี่เป็นปลาดุกครับ ปลาดุกเป็นปลาดุกใส่หน่อยครับ
แข็งหน่อยครับเอาสิไปย่างแบบมันๆในจังหน่อยครับเฮ็ดน้ำจิ้มแบบไอ้พริกผงแน่ส้มๆแน่จังหน่อย
ครับ เดี๋ยว ตอนนี้นะมันยังหลายครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเบิ้งครับ
ไอ้ตัดดำดงไปจกแสไอ้หนูมาดัดได้ดำ
เงี้ยบ่เห็นปลาครับ เดี๋ยวจังไปเบิ่งกันอยู่บ้านอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้นะครับ ทีมงานก็เก็บของกันครับตอนนี้ นี่ครับ
นี่เขาซื้อ